ร้านหนังสือลอยน้ำแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นร้านหนังสือลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ในร้านหนังสือมีหนังสือกว่า ห้าพัน รายการด้วยกันนะคะ ครอบคลุมทุกหัวข้อก็ว่าได้ เหมือนกับร้านหนังสือที่เราไปกันนั่นแหละค่ะ หนังสือภาษาไทยก็มีนะคะ อยู่ตรงบริเวณด้านโน้นค่ะ สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือการติดป้ายราคานะคะ เขาจะใช้คำว่า ยูนิตจะไม่ใช้เงินบาทเงินดอลลาร์หรือว่าเงินสกุลไหนก็ตามนะคะ เพราะว่าเรือลำนี้ล่องไปทั่วโลกค่ะ ก็จะมีการติดอัตราแลกเปลี่ยนเอาไว้นะคะ ว่ากี่ยูนิตเท่ากับกี่บาท ร้อย ยูนิตเขาติดเอาไว้ว่า แปดสิบ บาทค่ะ เพราะฉะนั้น ดิกชันนารีเล่มนี้เล่มเล็กๆนะคะ ราคา แปดสิบ บาทค่ะ ส่วนของหนังสือเด็กนะคะ เป็นส่วนที่กินพื้นที่ค่อนข้างจะมากของร้านหนังสือค่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งจะมีหนังสือหลากหลายประเภท แล้วก็มีการระบุเลยนะคะ ว่าหนังสือแบบไหนเหมาะกับเด็กอายุเท่าไหร่นะคะ ศูนย์ถึงสาม ขวบ สี่ถึงเจ็ด ขวบเป็นต้น หนังสือก็มีหลายรูปแบบนะคะ น่าสนใจไปหมดเลยค่ะ อย่างเล่มนี้เป็นแมกเนต Animal Atlas นะคะ ก็จะมีแมกเนตรูปสัตว์ต่างๆ ให้เด็กๆเนี่ยได้จับได้ขยับได้แปะด้วยนะคะ จะได้เพิ่มความน่าสนใจในการเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์โลกค่ะ อย่างหนังสือเล่มนี้นะคะ ราคา สี่ร้อย ยูนิตนะคะ สี่ร้อย ยูนิตนี่ก็ตกประมาณ สามร้อยยี่สิบ บาทค่ะ How do you select what types of books you sell on board?
Yeah. We have a large selection of books on board the ship. Um, we find that uh, the book fair is of great interest to families. And so a lot of our books are uh, focused on families. We have a lot of children's books, uh, novels, cookery, uh, general knowledge uh, literature. Uh, we also try to service students, and so we have a lot of uh, textbooks as well. Uh, we find that the book fair is really a, a book exhibition for everyone, and we want it to be a pleasant experience for everybody that comes.
We, um, over the years, of course, we've developed very strong relationships with publishers around the world, and uh, publishers are very happy uh, for to provide books for us. Over the years, we've established strong uh, relationships, and uh, we're one of the major distributors of uh, many of the uh, publishers that we find in our book fair. And of course, uh, we tell them that what we're doing, and they want to be a part of uh, being socially responsible in the world that we live today. So they actually give us um, good discounts. So that enables us, of course, to pass on that kind of saving to uh, those that visit the ship. We often hear from people that the books are cheaper than what they can buy in their own bookstores. We're not trying to compete with local bookstores. We're not trying to, to make it difficult, but we simply want to pass on good books to people that uh, can't afford them. Mm.
มาเรือครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะวันนี้
ใช่ครับ ก็มาครั้งแรกเลยครับ แล้วก็ อืม ดูจากในเฟซบุ๊กมาครับ พอดีเขาตาม ๆ กันมาครับ
พอมาเห็นของจริงแล้วเป็นยังไงคะ
ก็ ก็มีหนังสือที่ดีครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างถูกกว่าในประเทศไทยเยอะอะครับ
วันนี้ได้อะไรมาบ้างคะ
โอ้ เป็นตั้งเลยครับ ก็เป็นหนังสือเอาไปฝากพี่ ๆ อะครับ แล้วก็ซื้อไว้พวก Encyclopedia พวกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะถูกกว่าปกติอะครับ จริง ๆ น่าจะมีเป้นะ แบกเลย <chuckles>
มาขึ้นเรือหนังสือนี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ
เป็นครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ขึ้นมาแล้วรู้สึกยังไงคะ
อ๋อ ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่ามีหนังสือเยอะแยะมากมาย แล้วก็ที่สำคัญก็คือหนัง ราคาหนังสืออะค่ะ เมื่อเทียบกับคุณภาพที่เราเปิดดูอะค่ะ ถือว่าคุ้มค่ามากค่ะ
ใช่ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ประทับใจด้วย เพราะว่าได้เห็นตัวหนังสือหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เห็น เอ่อ เหมือนกับภารกิจของเขาที่เดินทางไปทั่วโลก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกอิจฉาเหมือนกันค่ะ
วันนี้มาเรือหนังสือเป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
มาเป็นครั้งที่สองค่ะ
ผมมาเป็นครั้งแรกครับ
วันนี้ได้หนังสืออะไรไปบ้างคะ
ได้หนังสือเกี่ยวกับม้าค่ะ
ผมได้หนังสือการ์ตูนครับ
รู้สึกยังไงคะขึ้นมาบนเรือหนังสือ
รู้สึกว่าเรือใหญ่และรู้แล้วก็หนังสือเยอะ แล้วมีหนังสือที่เราต้องการ แล้วแล้วก็มีราคาที่คุ้มค่า
ชอบอะไรเกี่ยวกับเรือลำนี้ที่สุดคะ
ก็ ชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้สุดก็คงคิดว่าจะเป็นหนังสือเขาที่ซึ่งมีราคาถูกครับแล้วก็แบบเอ่อคุณภาพดีต่างๆอะครับเป็นหนังสือจากหลากหลายประเทศมีให้สาระความรู้ได้มากครับ
น่าสนใจอะค่ะ แต่วันนี้ตาลายมากเลยค่ะ เพราะหนังสือเยอะมากจนเลือกไม่ถูกเลยค่ะ <chuckles> มีแต่หนังสือดี ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ สงสัยวันเดียวจะไม่พอค่ะ <chuckles>